นะคะ
ดูดูเมียพี่พรนะนี่นี่
เออนั่นแหละ
เมียคนพี่ก็สอนเมียคนน้องนี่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 ดูอ๋อยังไง
มีดระวังมือนะเว้ย นักรบย่อมมี
จับดิจับมือด้วย จับมือด้วย เออเขาจะได้รู้น้ำหนัก เออโอ้ย ดูดิ
ไม่รู้
เออ ลองนี้ลองนี้เออ
ไปไปยืนแก่นี่ดีกว่าวะ
นี่ เธอทำอะไรนะกล้วยอะไรตอนนี้ทำกล้วยอะไรนะ
กล้วยมันเผือกทอด
อืม
แบบคลุกผงเขย่าผง แล้วก็รสหวานรสเค็มเครื่องน้ำตาลจ้ะ
ทำไมพี่แนนทำเหมือนง่ายจังวะ
อะไรนะ ดูดูสอนเมียคนน้องทำ
ทำเหมือนง่ายมากเลยคุณทำไมมัน
ใช่
ระวังระวังระวังมือ เออเห็นไหม
มันไม่ลงอ่ะพี่แนนเป็นไรวะ
เอออะไรวะ นี่ลูกค้า
เอ้า มันไม่ได้จริงๆว่ะ
ไอ้เอฟ ซีแซวบอกว่าอะไรวะกล้วยหนึ่งลูกใช้เวลากี่ชั่วโมงพี่บ้าน
<laughs>
เฮ้ยอย่านี่อย่าบูลลี่ดิยืนแกะกล้วยเหมือนเดิมดีกว่าอ่ะ
เออ เออในนี้ช่วยกันนะเออช่วยกันดีนะเธอฝากอุดหนุนหน่อยดิเธอ
ฝากอุดหนุนพวกเราด้วยนะคะ
ขอด้วยนะคะทุกคนเอ็นดูเราด้วยนะ
ราคาแบบว่าไม่ต้องออกไปซื้อนอกบ้านพี่คิดสภาพถ้าเกิดพี่ข้ามลงท่าพนมถนนไปซื้อเองมันจะอันตรายพี่
ใช่ ใช่ แล้วก็มา
ซื้อกับหนูเนี่ยแหละ
แล้วก็มาปอกกล้วยอีกมาอะไรอีกมันยากซื้อเราเนี่ยกินคือแบบสำเร็จรูปเลยอร่อยด้วยทุกคน
ใช่
สั่งได้ค่ะ